กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อจ้า ตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยบ่าวควันหากลับมาแต่ในเมืองโอ้ย
สบายดีป่าลุง
โอ้ยหาแล้วไปใส่เสื้อ
ลุงพี่น้อง
โอ้ยลืมใส่เสื้อขออนุญาตนะป่าลุงเลย
กระดูกขานับ นับอันกระคู่กระดูกกระดูกขาในกากซากอยู่
มีแพ็คทั้งขาง
น้องม้อยเป็นจากเห็นซิแพคบอกควันมาสั่นก็เลยจ้าให้น้องม้อยเป็นซะ
สิแผกทางข้าง แม่ใหญ่เพิ่นก็กินข้าวเบิ่งมาเบิ่งเมนูแม่ใหญ่กินข้าว
โอ้ยบุสำบายว่านี่เฮ็ดข้าวตำกับปุ่นเลยฮะก็มาโจ๊กเขานี่แหละกิน
โอ้ยพี่น้องกินข้าวตำข้าวปุ้น อันนั้นแจ่วผักหอมอันนี้แจ่วปลาแดก
เจียวข้าวหอม
กินหมักสมหน่วยหนึ่งเครื่องหน่วย
จังหวะละอื่นได้ได้ก็บ่อยากลงนี่
โอ้ย
จำไป
จักสิอันกินกับหยัง
เปิดมาตั้งปะใหญ่เปิดมาตั้งปะใหญ่แอง
แต่ยังมันก็บ่อยาก
ห่วย ผู้ใหญ่แห้งกินข้าวแล้ว
สบายดีพี่น้องกินข้าวแล้วกินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวบ่ได้กินข้าวข้อ
เป็น
เท่าแหละ
<laughs> เท้าแล้วหูคอตีบ
ปกติกินได้แต่ข้าวเจ้า กินลงไปกับอยากแก้
อยู่น้ำในนอกพวก
เออ เป็นอะไรพากันเผาลานหิวอยู่หิวนอน
หิวอยู่หิวนอนแล้วขอร้านไห้ คืนอีกเบิดคืน
หายเบิดคืนบ่
อืม แม่เพิ่นก็บ่แม่เพิ่นก็บ่สบาย
ร้านนอกก็หาย
เผาร้านจะไปขายเป็นหนาว
อืม
ไปเขาไปเบิ่งร้านหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วหน่อยก็ใส่ซื้อแล้วว้าย
ซื้อหยังปะ
วาครีม
เพิ่งเพิ่งอัน ทั้งตดทั้งเหี่ยวนะ
ป้าโตมาเป็นสูตร
อืม
บ่อืม
แม่นทั้งลมทั้งแรง
ไอ้ดาวทอนถามว่ามันยังใหญ่คือเก่าอยู่สะดือมันเหี่ยวเหรอสัน มันเหี่ยวแล้วมันเบ่งอีกป้าโต
ว้าย อืม
โอ้ย
ใส่เสื้อเรียบร้อย
เก่งแต่แท้เรื่องเบ่งนั่น อืมเป็นไงลูกละว้าหน้ามันน่ะนะ แม่นี่อันปูดเอาปูดเอาเลยเนาะ
ลงอยู่ตัว
ฮะ
ลงอยู่แต่เนาะ
บ่ลงปานใดนะมันอันนั้นนะ
ก็ต่างอยู่
เฮ้ยแข้งขานะ
ตอนอันนั้นเด้ตอนเพิ่นออกใหม่ๆนั่นแก้มจะคู่กันกับหูอย่างวะ
เออ
หน้าบีโอ้ยนม
ไปได้น้ำนมมาแห้งบ่
อืม
ไรสะสะ ข้าวจะได้ซื้ออะไรซักนั่นได้กับข้าว
อืม มีแต่สัตว์แต่เถือ หลอกเลยได้แถวตีนถ้ายังนี่เริ่มหลอกเริ่มยัง
อืม โอ้ย
แถวกระโตค่ะ แถวนี้เริ่มหลอกหมดแล้ว
นี่มันก็ลอก ทาแป้งให้มันอยู่
อืม
ใส่แป้งเอียง
ใช่ยัง
ใส่แป้งอันนี้
โอ้ย โหจะเบ่งเด้ สั่งแล้วก็แม่เบ่งออกลูกสิ
คนใดที่อันสิซักฟอร์ดน้องว่าครีมนะพี่น้อง
แต่ขอบพระคุณล่วงหน้า น่ะเลยขอบพระคุณล่วงหน้าแล้ว
พี่น้องชี้แจ้งข่าวเมื่ออื่นเศร้าพี่น้องผูกแขนสาวหมวย ผูกแขนออกแต่กำเนาะ
หากกินนมแล้วก็นอน ผู้แค้นกับบ่ได้เว้าหลายดอกปะลุงเอ้ยว่าแต่พี่แต่น้องแต่คนใกล้ชิดเอาเพราะว่าเฮาก็
แม่น งบบ่มีงบหลายเนาะสิอัน
เฮ็ดบ่ใหญ่ แม่นเฮ็ดบ่ใหญ่
เพราะว่าการหาคนมาผูกแขนเราก็ต้องได้ย่อข้าวย่อน้ำเพิ่นกับข้าวกับปลา อันนี้ก็ซื้อปลาจักโลปะ
ได้ปลาหกโล
ได้ปลาหกโลมาเตรียมเฮ็ดเมนูกับข้าวมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ยก็จักสิพอกันกินหรือบ่เนาะ เพราะว่างบบ่หลาย เพราะว่าการมีลูกน้อยก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายหลายเนาะปะ
แม่นก็เงินผูกคอต่อแขนผูกไปนำเฮาอีกอะ
ตอน แม่น
มีศีลปะลุงเอ้ยมีศีลพื้นหนึ่งจากภาคีพาเนีย
แล้วก็
อู้ย
ใส่เงิน
อืม
อื
แล้ว
ม
ใช้ค่าใช้จ่ายหลายพี่น้องเอ้ยผู้ขอต่อแขนผู้พาไป
อุ้ยจนหน้าแดง
ผู้อุ้มท้องอุ้มไส้เนาะ ต้องใช้สิ้นใช้สบู่ แล้วก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆ แล้วแต่ <coughs> การมีลูกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องลูกนี่ค่ะ คือว่าไผเคยมีลูกก็รู้ดีเนาะ
อืม ผ้าอ้อมก็จนบ่พอบ่ลูกเอ้ยซื้อแพ็คเดียวตั้งแต่เพิ่นว่าทันได้ เกิด
อืม
เหลืออัน
ผ้าอ้อมเพิ่นเช็ดเลือดน่ะจักพื้นกว่าปะ
เหลือเสร็จเหลือนะ
อืม
ประมาณหาพื้น หาพื้น เด้นี่หนึ่งสอง สามสี่หาพื้นอันนี้ผมอัน
บ่บ่เอาหรอก
ตัวเก่าสองพื้น
อืม
เด้เอาตัวนั้นตัวนั้น
บ่
นี่นะจนไหนใส่อันนี้
ใส่ผ้าแพรเอา
ได้ใส่ผ้าแพรเอาขี้
ตัวนั้นน่ะถิ่มบ่ตัวน่ะ
ได้ใส่ ใส่
ตัวอัน
เขาฮุบใส่กันหมดทั้งศีลทั้งหยังศีลตัวหนุ่งไปมื้อน่ะบ่เห็น
มาเบิ่งโลด
อืม
เขาฮุบใส่กันหมด จักสิ
จะว่าจูดลงน้ำอันน่ะบ่จักใส่แห่น่ะบ่จัก อืม
พอว่าจูด
นะมัน มันก็อยู่นะหัน
จูด
เออ
แหล้วอยู่นะบ่อน
มันสิใหม่อยู่
ไม่แล้วเฮ้ยสิมึงหั่นน่ะสิตัวมึง
ไหม
อืม
เหลือเท่านี้ไปออมนะเบิดเท่านี้
อืม
ก็เท่านั้นแหละ
โอ้ย
ยามกลางคืนน่ะบ่พอ
ออมหาหกพื้น
ใส่อันนี้เอา อ้าบ่ได้ซื้อน้ำดอกบ่ได้ซอยดอกป้าเอ้ย <laughs> ย่านบ่ทำเจ็บท้อง
บ่เป็นหยัง มีแต่ผักใหญ่ๆว่า
มากินมื้อน่ะเราบางครั้งบ่เจ็บท้อง
เออ
กินมื้อนั้นลูกเจ็บท้อง
เออ
คืออยากให้ลูกอยู่
เพิ่นมาขายมะกะโพด
อยากให้ลูกบ่อยากให้ลูกกิน
ไปอันแนวหมัก
ลูกก็มักกินแท้ๆ
อืม
ของมักมะกะโพด
มามื้อนี้เนี่ยมีแต่ผักใหญ่ๆมันแก่เลยเด้
เออ
อืมเพิ่นบ่มาตอนช่วงน่ะเนาะ
โอ้ เออมันหากะแก่เด้นอกเอามันมีแต่อ่อนบาดนี้แหละบ่ได้ลงท้องถิ่นแล้วมันแก่บาดนี้มันใหญ่เลยเด้ใหญ่เต็มที่อะมันใหญ่ผักใหญ่
เออ แม่ พักใหญ่ๆบ่
แก่อืม
เมื่อเฮือนบ่ไปมาหาอีพ่อเด้อให้อีพ่อซื้อให้กินเด้อ
บ่ได้สิหายบ่
อีพ่ออยู่เฮือน
กลางคืนนะให้ ดู
กลางคืนน่ะหายดูอยู่
กลางคืนนี่จนบ่ได้นอน
ยุ่งสิเขาลูก
ให้ตั้งแต่เก้าโมง จนอัน
เออ
ตีสองตีสามหันลุกมาให้อีกนอนตีสามน่ะลุกมาให้อีกตีสี่ตีห้าแม่อัน
เออ หากลางเว้นน่ะบ่หายดูปานใด
ป้าเพิ่นเอาไปโอบนอนจึงได้นอน
อื
อืม
ม
ตื่นมาอีก มาโอบอีก แม่เอามาโอบ แม่นอนเถิงกลาง
นมจะมีขี้แมงวันอยู่
นี่
ข้างใด ให้มันกินข้างบ่มีนะ
เมื่อกี้มันร้องไหน
ตั้งเมียน
มาแม่ นมมีขี้แมงวันแม่
ของเก่าเด้อเด้อ
ไม่ใหญ่
ไอ้
นมมีขี้แมงวันว่าซะ
เออก็มีขี้แมงวันและนม มันก็กินก็ยากยากแน่พังไปนี่แหล
ให้
เอื้อย
ะ
มันให้
บ่คือคือกัน
พี่น้องเอ้ย
ให้มันกินข้างบ่มีเนาะแม่
ก็ว่าอยู่เดี๋ยวเบิ่งคือบ่แม่นอันสาวหมวยอยู่
อันแหละคันเพิ่นว่ากินบ่ได้ก็
อืม
สิให้กินนมอันนั้นแหละ
ให้กินข้างบ่มีขี้แมงวันหากมันยังหายอยู่ก็ให้มันกินนมป่อง
พังไปเบิ่งได้แล้ว
อย่าเฮ็ดหันลงพื้นอะไรมันกินลง
อืมพังไปเบิ่ง
เอาออกแต่ไพ่ยันว่าอัน
ครีมอาบน้ำยังบ่ได้ใช้บ่
อืม
ยามมันกัด
อืมยังหน่อยอยู่
อืม
โอ้ยเป็นตาซังแท้เด้แม่นี่ก็ลามมาเลยเรียนครบแขวอ่อนอยู่หยอกๆอยู่แม่นี่ก็
ยามกลางคืนนี่นอนจนบ่ได้นอนลูกนะปะลุง คันเห็นเพิ่นนอนคือยามกลางเว้นนี่ก็บ่ให้จักเทื่อก็ไปดมแก้มแล้วอย่าให้เพิ่นตื่น
อืม ดีใจแฮง ของขวัญของขวัญต้อนรับปีใหม่
กลางคืนเพิ่นกา
แม่นพอดีเลยฮะปะลุงเอ้ย
ชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต
กลางคืนเพิ่นกะดมแก้มอยู่หั่นแหละได้ยินเสียงหึ่งๆๆๆอยู่
สิ่งที่สำคัญเลยในชีวิต หมากหัวใจนี่ขาดบ่ได้นี่มันเป็นหมากหัวใจทั้งลมหายใจนี่
เพิ่น อืม ป๊าดโธ่
อื้อหือ
ของขวัญปีใหม่ที่ชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต และก็สำคัญที่สุด เป็นตาแพงแฮงบ่ป้า
แม่นบ่ลุง
สุดใจ
จำเป็นผ้ากับแผ่นดิน
<laughs> จะเป็นพระก็เป็นดินเลย
นี่แหละมีลูกใหม่ แบบว่ายามเห็นลูกเจ็บนะก็อยากเจ็บแทนลูกพู้นแหละยามเห็นลูกไข้ก็อยากไข้แทน
เวลาเพิ่นหายใจกลางคืนนั้นอื้อคือหายใจ
มันเป็นหวัด
เป็นหวัด
อย่าเล่นพักตู
ดูด
กี่โมงค่าคอ
ลูกอย่าเล่น
ดูดขี้มูกบ่ทันได้ดอกตอนนี้นะ
กึกกะกึกกะ
มันยังน้อยมันใหญ่กว่านี้พู้นเป็นเดือนจั่งดูดได้
แม่นเลยนะ
ไปดูดอันนี้ภาษี จักอิหยังออกมาขมองออกมาสิ <laughs>
มันแห้งเนาะ
อืม
แข็งไหน มันคือแข็ง
มันก็
มันดูดนะ
มันก็แข็งอยู่
เอ้า อุ้ยเสือ โอ้โป้งเกิบไว้ก็เซ็ตมือฮุบเอาอีกโว้ย ส่งกับบ่ใส่
อิหยังอันนี้ หึ มามามาเยี่ยมมันมาหาแม่บอกเขาได้ลูก
สิเขาไปยังเนี่ย
สิถึงน้อง
สิเขาไปดมเก็บ
ผู้ละหน่วยเราเช็ด
มายังลูก หาแม่
กูก็ได้หน่วยเดียว
สบายดีป่ะลุง
เบิด
สบายดีปะลุงนะแม่
สบายดีป่ะลุงลูก
ของแนวนี้มันมาถิ่มให้น้องมาเกี่ยงมันไปกินเบิดชาผู้เดียว
สบายดีป่ะลุง ป่ะลุงสบายดีป่ะลุงบ่เฮ็ดได้ลูก
ให้น้องกินน้ำยุ
ป้าตาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องดานี่เด้อจ้า
สบายดีนะแม่
สบายดี
สาวดีสบายด
สบายดีลูก
ี
สบายดี สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุงสลุงล่ะ
สบายดีป่ะลุงอ
นั่นดีสบายืดี
มเป็นตะแพงกันเลยสบายดีป่ะลุง